เมื่ออาร์เซนอลหล่อเลือกได้ และแมนยูเป็นแค่ทางผ่านหรือเป็นแค่ตัวเลือกโยเคเรสจะไปลงเอยที่ไหน หรือสุดท้ายจะมีพวกเชลซีลิเวอร์พูลหรือว่าสเปอร์มาแจมด้วย เดี๋ยวคลิปถึงชวนทุกคนมาวิเคราะห์ครับ ก่อนอื่นใครไม่รู้ที่ไม่ชอบเหมือนเดิมครับ กดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมเครื่องดื่ม หรืออยากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ ก็สามารถ inbox มาสอบถามรายละเอียดได้ตามไลน์ที่ผมแนบไว้ด้านล่างนี้นะครับอยากมีสปอนเซอร์แล้วนะ โอเค เข้าเรื่องครับ อีลุงตุงตังมากในส่วนของดีลไอโยเคเรสนี่นะ คือในแต่ละวันเนี่ย โอ้โหไบโพล่าจะแดก วันก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ ย้อนไปสัก1สัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์เนี่ยโรมาโน่หรือหลายๆสื่อก็รายงานบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้ติดต่อกับทางลิสบอน และส่วนของโยเคเรสเองก็ไม่ได้ปฏิเสธหรือว่าจะบอกว่าไม่ร่วมแมนยูนะเขาพร้อมที่จะไปร่วมทีมกับแมนยูไนเต็ดถ้าเกิดแมนยูเนี่ยไปติดต่อหรือตกลงกับลิสบอนได้ ต่อมาครับไม่กี่วันก่อนหน้านี้ก็ไปเปิดศึกระหว่างเจ้าของเอ้ยไม่ใช่ดิประธานสโมสรลิสบอนกับตัวเอเย่นและตัวนักเตะนักเตะแม่งลบสปอร์ติ้งลิสบอนออกจากโปรไฟล์ แสดงความไม่พอใจเอเย่นปล่อยข่าวว่า ประธานสโมสรเคยรับปากว่าถ้าได้ 60บวก10 จะปล่อยเขาออกจากทีม ประธานสโมสรยังของลิสบอนก็ออกมาโต้บอกว่าเฮ้ยกูไม่เคยบอกว่า กูจะปล่อยในราคานั้นราคานี้กูไม่เคยพูด และการเล่นสงครามจิตวิทยาแบบนี้ยิ่งทำให้สถานการณ์ของนักเตะกับสโมสรแย่ลง ต่อมาครับ ก็บอกว่าแมนยูเนี่ย ก็ยังติดต่ออยู่นะ และมีโอกาสที่จะได้ เมื่อวานครับ วันก่อนสิ วันก่อนมีข่าวออกมา ซึ่งคาดว่าจะเป็นเอเย่นหรือใครไม่รู้นี่แหละ ปล่อยข่าวบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ใช่ choice ของโยเคเรส โยเคเรสเนี่ยให้ความสำคัญกับการย้ายไปที่อาร์เซนอลเป็นหลัก มันขึ้นอยู่กับอาร์เซนอลเลยว่าอาร์เซนอลจะเลือกใครระหว่างเชสโก้หรือโยเคเรสเมื่อวานครับ โอ้โห ข่าวออกมาบอกว่าอาร์เซนอลไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่า เขาเรียกอะไรว่าปัดดีลของโยเคเรสให้เป็นดีลสำรองไปแล้ว เพราะว่าในมุมของอาร์เซนอลเนี่ย เมื่อเทียบกัน 2 คนนะเชสโก้ยัง 20 ต้นๆอยู่เลยครับ ส่วนไอโยเคเรสไป 27 แล้ว อายุการใช้งานในมุมของอาร์เซนอลเนี่ย มันน้อยกว่าตั้ง 5 ปีอ่ะ เออโยเคเรสมีอายุการใช้งานที่น้อยกว่าเชสโก้ตั้ง 5 ปี และอาร์เซนอลมองไม่ได้มองแค่การซื้อในรอบนี้ เขามองไปยังการขายในอนาคตด้วย ว่าแบบเอาเชสโก้สมมติเขามาใช้ 3-4 ปี 4-5 ปีฟอร์มดีเกิดขายแม่งมีโอกาสลุ้นจะทำกำไรได้ด้วย แต่โยเคเรส ซื้อมารอบนี้เนี่ย การขายไม่มีทางเลยครับ สมมุติอย่าไปว่าจะไปซื้อ 80 ล้านนะ แค่ 60 ล้านเนี่ย อนาคตถ้าหมดสัญญา 31 32 ไม่มีทางครับที่โยเคเรสจะได้ในราคาที่ซื้อมา เพราะฉะนั้นเนี่ย อนาคต มัน เชสโก้น่าลงทุนกว่าอาร์เซนอลก็เลยบอกว่า งั้นกูปัดออกเลย โดยเฉพาะถ้ายิ่งประธานลิสบอนบอกว่า 60บวก10 ไม่ขายกูจะขาย 80 ล้าน ไม่น่าลงทุน ทำให้ตอนนี้ครับก็มีข่าวออกมาว่าโยเคเรสไม่เคยพูดนะ ว่าจะไม่ไปแมนยูคือมันสลับไปสลับมานะ คือสุดท้ายครับ ผมมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะไม่เอานะ หรืออย่าว่าแต่อาร์เซนอลเลยครับที่ผมบอกว่าเชลซีลิเวอร์พูลจะมาแจมไหม ถ้าราคานี้ทั้งเชลซีและลิเวอร์พูลก็ไม่เอาแน่นอนครับ 80 ล้านยูโรไม่มีทางเอาโยเคเรสแน่ สเปอร์ก็คงไม่เอาเหมือนกันนะครับ ทีนี้มันก็เหลือแต่แมนยู ซึ่งผมพูดอย่างตรงๆนะ ผมเนี่ยคาดหวังความไม่ควายของแมนยูมาก คือสิ่งที่โยเคเรสต้องการเนี่ยสิ่งที่ประธานลิสบอนต้องการ 80 ล้านเนี่ยไม่มีใครจ่าย แต่ผมกลัวใจว่าแมนยูจะจ่าย หรือค่าเหนื่อยนะ ผมมั่นใจครับเป็นลิเวอร์พูลเป็นเชลซีเป็นอาร์เซนอลหรือสเปอร์เนี่ยเขาไม่มีทางจ่ายเกิน 200,000 200,000นี่เผลอๆไม่ให้ด้วย แต่ผมก็กลัวใจแมนยูอีกว่าแม่งจะไปทุ่ม 250,000 300,000 คือผมอยากให้แมนยูฉลาดนิดนึงนะครับ ถ้าสุดท้ายแล้วอาร์เซนอลถอนสมอ เชลซีไม่มาแจมลิเวอร์พูลไม่มาแจมนะ ถ้าเหลือตัวเลือกแค่มึงตัวเดียวและพร้อมจ่ายในราคาไอ้ค่าตัวว่าเหี้ยแล้ว ถ้าสุดท้ายแมนยูไปได้โยเคเรสมาในราคา 80 ล้านยูโร แล้วจ่ายค่าเหนื่อย 250,000 300,000 นะครับ ผมประกาศตรงนี้เลยนะ ผมจะด่าแม่งมากกว่าชม ผมจะไม่มาใช้คำว่าโอ้ยเยี่ยมมากมีความทะเยอทะยาน ผมจะบอกว่าแม่งก็ควายเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ก็สุดท้ายก็ต้องดูครับว่าโยเคเรสจะไปจบตรงไหน ถ้าเป็นแมนยูก็ขอนะ 250,000 300,000 ไม่เอาแล้วนะ เออนะครับอ่ะมาดูกันครับว่าโยเคเรสจะไปจบที่ไหน กดติดตามช่องให้ด้วย